นี้พี่มายูจะมาแนะนำวิธีการนะคะ สร้างลิ้งค์ไลน์นะคะ เพื่อใช้ในการโพสต์ Facebook ไลน์ หรือว่า Instagram นะคะ ในการทำตลาดออนไลน์ใด ๆ หรือเป็นช่องทางการติดต่อที่ง่ายและก็สะดวกนะคะ ให้กับ เพื่อนๆที่จะเข้ามาติดต่อเราติดต่อได้ง่ายโดยการคลิกนะคะ เบื้องต้นเราก็เข้าไปที่แอป ไลน์ นะคะ คลิกเข้าไปที่แอป ไลน์ ค่ะ นะคะ แล้วก็เข้าไปที่หน้าหลักนะคะ ติ๊กที่หน้าหลัก เห็นรูปคนบวกไหมคะ บวกเพื่อนตรงนี้นะคะ คลิกเลยค่ะ เสร็จแล้วปุ๊บ ให้มาที่คำว่าเชิญด้านซ้ายมือนะคะ ติ๊กเลยค่ะ เสร็จแล้วเชิญเพื่อนที่ เอส เอ็ม เอส นะคะ หลังจากนั้นติ๊กในช่องที่เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ช่องไหนก็ได้เลือกมาสักหนึ่งช่องนะคะ พี่มายูขออนุญาตติ๊ก คุณพ่อนะคะ อ่า หลังจากนั้นคลิกที่เชิญค่ะ อ่า ก็จะมาเป็นลิงก์ไลน์ตรงนี้นะคะ ให้เพื่อนๆ Copy นะคะ แล้วก็เอาไปวางไว้ที่ไหนสักที่หนึ่ง แต่พี่มายูขออนุญาตมาวางไว้ที่สมุดโน้ตนะคะ เพื่อใช้ในการต่อไปนะคะ ก็มาวางแบบนี้เลยค่ะ ปึ๊บ อ่า นะคะ แล้วก็เวลาที่เพื่อนๆจะคัดลอกนะคะ ไปเพื่อที่จะไปวางตรงอื่น ก็คัดลอกแค่เฉพาะลิงก์นะคะ ตัดตัวอื่นออกไปได้เลยนะคะ อ่า อันนี้ก็พี่มายูก็ลบออกไปเลย นะคะ อ่า นะคะ แล้วก็เซฟ อ่า พอต่อไปเวลาเราจะใช้เราก็คลิกปุ๊บ แล้วก็คัดลอกไปยังคลิปบอร์ดนะคะ เสร็จทีนี้เราจะเอาไปวาง สมมุตินะคะ พี่มายูก็จะเอาไปวางที่ ใน Facebook เป็นมายูไทยประกันชีวิตนะคะ พี่มายูก็จะบอกว่า เข้ามาที่สร้างโพสต์นะคะ แล้วก็วันนี้พี่มายูก็จะบอกว่า พี่มายูบอกว่า อืม กรุณาติดต่อ แบบนี้ แล้วก็กดวางนะคะ อ่า เพื่อนๆก็วางแบบนี้ได้เลยนะคะ เราอาจจะลบลิงก์ไลน์ตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าใส่รูปใส่อะไรได้หมดเลย นะคะ พี่มายูก็จะเขียนว่าสนใจ ทำประกัน ประกันชีวิต และประกันสุขภาพ ประกันสุขภาพ ประกันสุขภาพ กรุณาติดต่อนะคะ สนใจทำประกันชีวิตและประกันสุขภาพ กรุณาติดต่อ อ่า เป็นเสร็จนะคะ เสร็จแล้วพี่มายูก็แชร์ ก็กดแชร์ อ่า ทีนี้เราเป็นแบบนี้ อ่า สนใจทำประกันชีวิตและประกันสุขภาพกรุณาติดต่อ แล้วเพื่อนๆก็คลิกเข้ามาตรงนี้ ฟึบ ก็เปิดไลน์ นะคะ ก็จะสามารถติดต่อกันได้โดยง่าย สำหรับคลิปนี้พี่มายูขอจบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ